ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
เคยคิดกันไหมคะว่า ลึกๆแล้วในร่างกายของเราเนี่ย มันอาจจะมีระเบิดเวลาซ่อนอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ที่จะช่วยให้เรามองเห็นความเสี่ยงของโรคหัวใจ ก่อนที่มันจะสายเกินไปครับ นี่แหละครับ คือคำถามใหญ่เลย เพราะว่าโรคหัวใจเนี่ย ส่วนใหญ่มันก่อตัวขึ้นมาแบบเงียบๆ ไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าเลย แล้วเราจะมีวิธีไหนล่ะ ที่จะไปเจอไอ้เจ้าความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่นี้ได้ตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อที่จะได้ป้องกันได้ทัน โอเคครับ และนี่ก็คือภาพรวมที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ เราจะค่อยๆเดินทางจากการประเมินความเสี่ยงแบบเก่าๆ ไปสู่เทคโนโลยีแห่งอนาคตที่มันเห็นได้ทะลุปรุโปร่งเลย เอาละครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ในส่วนแรกนี้เรามาดูกันก่อนเลยครับว่า วิธีการประเมินความเสี่ยงโรคหัวใจเนี่ย มันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือไปได้อย่างไร คืออย่างเนี้ยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยการประเมินความเสี่ยงมันเหมือนกับการฟังรายงานจราจรภาพรวมของกรุงเทพอะครับ เขาจะบอกว่า วันนี้เส้นสุขุมวิทมีโอกาสรถติดสูง แต่เขาไม่ได้บอกว่ารถของเราน่ะติดหรือเปล่า มันเป็นการคาดเดาจากสถิติ แต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปแล้วครับ มันเหมือนเราเปิด Google Maps ดูเส้นทางของเราเองแบบ real time เลย เราไม่ต้องเดาอีกต่อไป แต่เราสามารถมองเห็นได้เลยว่าในหลอดเลือดของเรา มันมีปัญหาเกิดขึ้นหรือยัง โอเคครับ เรามาดูกันที่ด่านแรกของการสืบสวนกันเลยดีกว่า เครื่องมือที่ทำให้เรามองเข้าไปในหลอดเลือดของเราได้ นั่นก็คือการตรวจที่เรียกว่า Calcium Score หรือ CAC Score ครับ หัวใจของเรื่องทั้งหมดมันก็คือเจ้าภาวะหลอดเลือดแดงแข็งเนี่ยแหละครับ คือก่อนที่หินปูนมันจะไปเกาะได้เนี่ย ผนังหลอดเลือดมันต้องมีปัญหามาก่อนแล้ว มีการอักเสบ มีคราบไขมันไปเกาะ ซึ่งเราเรียกมันว่าพลัก ดังนั้นพอเราตรวจเจอหินปูนปุ๊บ มันก็เหมือนเป็นหลักฐานคาหนังคาเขาเลยว่า กระบวนการนี้มันเกิดขึ้นในร่างกายเราแล้ว ทีนี้พอเราได้ค่ามาแล้วมันแปลว่าอะไร ง่ายๆเลยครับ ถ้าได้0โอ้โห นั่นคือยอดเยี่ยมเลย ไม่เจอหินปูนเลยสักนิด ถ้าค่าอยู่ระหว่าง1ถึง99 ก็คือมีนิดหน่อย พอเริ่มแตะหลักร้อยถึง 300 นี่คือระดับปานกลางแล้ว แต่ถ้าเกิน 300 ขึ้นไป อันนี้ก็ถือว่ามีการสะสมในปริมาณที่น่าจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษแล้วครับ แล้วใครล่ะที่คุณจะไปตรวจ หลักๆ เลยก็คือคนที่ยังสบายดี ไม่มีอาการอะไร เพื่อช่วยให้คุณหมอประเมินความเสี่ยงและตัดสินใจเรื่องการป้องกันได้ดีขึ้น แต่ที่ผมว่ามันเจ๋งที่สุดเลยนะ คือพลังในการสร้างแรงบันดาลใจของมันครับ ลองนึกภาพตามนะครับ พอเราเห็นรูปหินปูนในหลอดเลือดของตัวเองกับตา โอ้โห มันเป็นอะไรที่ทรงพลังมาก งานวิจัยบอกเลยว่ามันทำให้หลายคนลุกขึ้นมาเปลี่ยนชีวิตตัวเองอย่างจริงจังเลยทีเดียว แล้วเรื่องรังสีล่ะ หลายคนอาจจะกังวล แต่ไม่ต้องห่วงเลยครับ ดูนี่นะ ใน1ปีเนี่ยเราใช้ชีวิตปกติก็โดนรังสีจากธรรมชาติไปแล้วประมาณ 3 มิลลิซีเวิร์ต การตรวจแคลเซียมสกอร์เนี่ยใช้แค่ 0.6 น้อยกว่าไปทำแมมโมแกรมซะอีก สบายใจหายห่วงได้เลยครับ ทีนี้มาถึงจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของการตรวจนี้กันครับ นั่นก็คือสิ่งที่เขาเรียกว่า power of zero หรือพลังของเลขศูนย์นั่นเอง เลขศูนย์เลขนี้แหละครับ ตัวเลขในฝันของทุกคน แล้วความหมายของมันนะทรงพลังมาก ๆ เลยครับ นี่แหละครับคือ climax ถึงแม้ว่าการตรวจนี้อาจจะมองไม่เห็น plaque ชนิดนิ่ม ๆ อ่อน ๆ แต่งานวิจัยขนาดใหญ่ที่เขาตามดูคนกันเป็น 10 10 ปีเนี่ย เขาพบข้อสรุปที่แบบ โอ้โห น่าทึ่งมาก คือคนที่ได้แคลเซียมสกอร์เป็นศูนย์ความเสี่ยงที่จะหัวใจวายในอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ย น้อยกว่า 1%มันเหมือนกับเราได้ใบรับรองสุขภาพหัวใจระยะยาวเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครบางคนเริ่มมีอาการแล้วล่ะ เช่น เจ็บหน้าอก ตอนนั้นเนี่ยเราต้องการภาพที่มันละเอียดกว่านี้เยอะเลย ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าเทคโนโลยีขั้นต่อไปมันจะบอกอะไรเราได้บ้าง ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ต้องแยก 2 อย่างนี้ออกจากกันให้ชัดเจน แคลเซียมสกอร์นั่นสำหรับคัดกรองคนที่ยังไม่มีอาการ ไม่ต้องฉีดสี ส่วน CT angiogram หรือ CTA เนี่ย อันนี้คือการวินิจฉัยแล้วสำหรับคนที่มีอาการต้องฉีดสี เพราะเราอยากจะเห็นภาพทั้งหมดของหลอดเลือด รวมถึง plaque แบบนิ่มๆ และการตีบตันด้วย คือพลังของ CTA ในปัจจุบันเนี่ยมันสุดยอดมากครับ มันเห็นได้หมดเลย ทั้ง plaque แข็ง plaque นิ่ม วัดได้เป๊ะๆเลยว่าตีบไปกี่เปอร์เซ็นต์ มันให้ภาพที่ครบถ้วนสมบูรณ์มากๆ จนกลายเป็นมาตรฐานที่แพทย์ทั่วโลกใช้เป็นอันดับแรกเลยสำหรับคนไข้ที่มาด้วยอาการเจ็บหน้าอก เพราะมันให้คำตอบที่ชัดเจนที่สุด แล้วเรื่องราวมันยังไม่จบแค่นี้นะคะ เพราะเทคโนโลยีมันไม่เคยหยุดนิ่ง วิวัฒนาการขั้นต่อไปของการถ่ายภาพหัวใจเนี่ยมาถึงแล้ว และมันกำลังจะเปลี่ยนเกมไปทั้งหมดเลย ตอนนี้เขาเอา AI ใช่ครับ ปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วยวิเคราะห์ภาพจาก CT สแกนให้มันลึกไปอีกขั้น AI มันฉลาดพอที่จะบอกได้ว่า plaque ชนิดไหนอันตราย ดังนั้นต่อให้คนสองคนตีบเท่ากันเป๊ะๆ แต่ถ้า AI บอกว่า plaque ของคนหนึ่งดูน่ากลัวกว่า คนนั้นก็จะมีความเสี่ยงสูงกว่านั่นเองครับ และนี่คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนอย่างแท้จริงครับ เทคโนโลยี FFRCT เนี่ย มันสามารถเอาข้อมูลจากภาพ CT เดิมๆของเรา มาคำนวณแล้วสร้างเป็นแผนที่การไหลเวียนของเลือดขึ้นมาได้เลย คือมันไม่ได้บอกแค่ว่าท่อมันตีบนะ แต่มันบอกได้ด้วยว่าการตีบครั้งนี้มันทำให้น้ำไหลผ่านได้แย่ลงแค่ไหน สุดยอดไหมล่ะครับ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องไปตรวจอะไรเพิ่มเลย การที่เรารวมเอาภาพกายวิภาคคือหน้าตาของหลอดเลือด เข้ากับการทำงานของมัน คือการไหลเวียนของเลือด ไว้ในการตรวจเดียวได้เนี่ย มันคือการเปลี่ยนโลกการรักษาโรคหัวใจไปเลยครับ มันจะทำให้การวางแผนการรักษามันเฉียบคม และเหมาะกับคนไข้แต่ละคนมากขึ้นไปอีก เป็นการยกระดับการดูแลไปอีกขั้นจริง ๆ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อเทคโนโลยีมันทำให้เรามองเห็นความเสี่ยงที่เคยซ่อนอยู่ได้ชัดเจนขนาดนี้แล้ว มันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงวิธีคิด วิธีการป้องกันและดูแลสุขภาพหัวใจของเราทุกคนในอนาคตไปได้อย่างไรบ้าง
สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเทคโนโลยีการแพทย์ที่ต้องบอกว่าใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นั่นคือ Cardiac CT หรือการตรวจหัวใจด้วยเครื่อง X-ray Computer ซึ่งจริงๆ มีการพัฒนาไปเยอะมาก จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาจากการพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจการตรวจหลักๆ 2 แบบเลย คือแบบแรกการตรวจวัดแคลเซียมในหลอดเลือดหัวใจ หรือที่เรียกกันว่า CAC score อันนี้สำหรับประเมินความเสี่ยง กับอีกแบบคือ CT angiogram หรือ CTA อันนี้จะใช้สำหรับวินิจฉัยในคนที่เริ่มมีอาการแล้ว แล้วก็อาจจะมองไปถึงบทบาทในเรื่องการแพทย์แม่นยำเฉพาะบุคคลด้วยนะครับผม เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลย การตรวจวัดแคลเซียมหรือแคลเซียมสกอร์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ แล้วมันบอกอะไรเราได้บ้าง
ค่ะ ตัว Calcium Score หรือ CAC นะคะ คือมันเป็นการใช้เครื่อง CT scan แบบที่ไม่ต้องฉีดสีนะคะ เพื่อดูว่ามีคราบหินปูน หรือที่เรียกว่า calcified plaque เนี่ยเกาะอยู่ในผนังหลอดเลือดหัวใจของเราหรือเปล่า จุดสำคัญเลยก็คือ หินปูนพวกนี้เนี่ยมันจะเกิดเฉพาะในหลอดเลือดที่มีภาวะหลอดเลือดแดงแข็งหรือ atherosclerosis เท่านั้นค่ะ คือในหลอดเลือดปกติที่แข็งแรงดีเนี่ยจะไม่มีหินปูนพวกนี้เกาะอยู่เลย ดังนั้นพอเราตรวจเจอหินปูนก็เท่ากับเป็นการยืนยันโดยตรงเลยค่ะ ว่าคนคนนั้นเริ่มมีโรคหลอดเลือดหัวใจเกิดขึ้นแล้ว
อ๋อ เข้าใจครับ คือเป็นการเห็นตัวโรคกันจะๆเลย แล้วทีนี้มันต่างจากการประเมินความเสี่ยงแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันพวกที่ใช้ปัจจัยเสี่ยงอายุเพศ เบาหวาน ความดันไขมัน พวกนั้นยังไงบ้างครับ
อ๋อ ค่ะ การประมวลแบบเดิมๆ อย่างพวก ASCVD Risk Score หรือ Thai Risk Score เนี่ยนะคะ มันจะใช้ปัจจัยเสี่ยงทั่วไปเหล่านั้น มาคำนวณออกมาเป็นคะแนนความเสี่ยง ซึ่งอันนั้นมันเป็นเหมือนการประเมินในภาพรวมหรือว่าดูเป็นระดับประชากรนะคะ คือคนที่มีปัจจัยเสี่ยงคล้ายๆ กัน ก็อาจจะได้คะแนนออกมาเท่าๆกัน แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ทีนี้การตรวจ CAC มันก็เข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้พอดี เพราะมันเป็นการตรวจที่ลงลึกไปถึงระดับบุคคลเลยทำให้เราเห็นได้ชัดๆเลยว่า ณเวลานั้นเนี่ยมีหินปูนซึ่งมันเป็นหลักฐานของโรคหลอดเลือดแข็งตัวเนี่ยเกิดขึ้นจริงในหลอดเลือดของคนนั้นๆ แล้วหรือยัง มันให้ความ แม่นยำเฉพาะบุคคลที่สูงกว่าการคำนวณจากปัจจัยเสี่ยงทั่วไปมาก ๆ ค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่าเป็นการดูที่ตัวบุคคลจริง ๆ เนาะแล้วใครบ้างครับที่น่าจะได้ประโยชน์มากที่สุดจากการตรวจ CAC อย่างนี้ครับ
ค่ะ ตามแนวทางปฏิบัติปัจจุบันนะคะ ก็จะมีข้อบ่งชี้หลักๆ ที่แนะนำเลยนะคะ คือข้อแรกก็คือกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงจากการประเมินแบบเดิมๆ อยู่ในระดับปานกลางหรือ intermediate risk อะค่ะ ตาม ASCVD score ก็คือคะแนนอยู่ระหว่าง 7.5 ถึง 20%
อือฮึ
กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่มีความเสี่ยงก้ำกึ่ง หรือ borderline risk คะแนนประมาณ 5-7.5%โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะ ถ้าคนกลุ่มนี้มีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตั้งแต่อายุยังน้อย ผล CAC เนี่ยจะช่วยในการตัดสินใจได้เยอะเลยค่ะว่า เอ๊ะ ควรจะเริ่มให้ยาลดไขมันกลุ่มสตาตินเลยดีไหม หรือว่าจะเน้นปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเข้มข้นเข้มข้นไปก่อน
อ๋อ ช่วยตัดสินใจเรื่องยาได้
ใช่ค่ะ แล้วก็กลุ่มที่ 3 คือ ในกรณีที่ผู้ป่วยเองยังลังเลอยู่ไม่แน่ใจว่าต้องกินยาสแตตินไปนานๆจริงเหรอ หรือในกรณีที่อาจจะต้องพิจารณาหยุดยาสแตติน เช่น มีผลข้างเคียงปวดกล้ามเนื้อหรือ myalgia อะไรแบบนี้ ผล CAC ก็จะเข้ามาช่วยประเมินความเสี่ยงนะตรงนั้นได้ว่าจริง ๆ แล้วการกินยาต่อมันจำเป็นแค่ไหน หรือถ้าจะหยุดยาความเสี่ยงมันจะมากน้อยแค่ไหนค่ะ นอกจากนี้จริง ๆ ก็มีบทบาทอื่น ๆ ที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นในอนาคตนะคะ เช่นอาจจะช่วยในการตัดสินใจเลือกแนวทางการรักษา ในผู้ป่วยเบาหวานที่มีภาวะแทรกซ้อนเยอะ ๆ ว่าเอ๊ะจำเป็นต้องใช้ยาตัวใหม่ ๆ แพง ๆ หรือเปล่า หรืออาจจะเอามาช่วยพิจารณาเรื่องการให้ยาแอสไพรินเพื่อป้องกันโรคหัวใจแบบปฐมภูมิหรือ primary prevention ในบางกลุ่มได้เหมือนกันค่ะ มีอีกอย่างนะคะที่พบจากประสบการณ์จริงเลยก็คือว่า การที่คนไข้ได้เห็นคะแนนแคลเซียมของตัวเอง ได้เห็นภาพเลยว่าเออมีหินปูนเกาะในหลอดเลือดเราจริง ๆ นะ มันเป็นเหมือนแรงกระตุ้นชั้นดีเลยค่ะ เป็น motivation ที่ดีมากให้เขาหันมาใส่ใจสุขภาพตัวเองอย่างจริงจังมากขึ้น ทั้งเรื่องการกินยา การปรับอาหาร การออกกำลังกาย แล้วมันก็เป็นแรงผลักดันให้แพทย์อย่างเราๆในการดูแลรักษาอย่างเต็มที่ด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับผมมีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากเลย คือเรื่อง power of zero หรือพลังแห่งศูนย์ที่เขาพูดกัน ถ้าผลตรวจ CAC ออกมาเป็นศูนย์เนี่ย อันนี้มันหมายความว่ายังไงครับ ปลอดภัยหายห่วงได้เลยหรือเปล่า เพราะก็มีคนกังวลเหมือนกันว่า เอ๊ะ มันอาจจะตรวจไม่เจอพวกคราบพลักชนิดนุ่มๆ ที่ยังไม่มีหินปูนเกาะหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เรื่องพลังแห่งศูนย์หรือ power of zero เนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่ได้รับการยืนยันจากการศึกษาใหญ่ ๆ หลายชิ้นแล้วค่ะ คือถึงแม้จะจริงนะคะว่า CAC เนี่ยมันเน้นตรวจจับหินปูนหรือ calcified plaque แล้วก็อาจจะมองไม่เห็นคราบพลักชนิดนุ่มหรือ soft plaque ที่ยังไม่มีแคลเซียมเกาะเนี่ย แต่ผลการศึกษาระยะยาวอย่างเช่น MESA Study ที่ตามผลไป 10 ปี หรือการศึกษาจากเดนมาร์กที่เพิ่งออกมาปี 2022 อันนั้นตามผล 5 ปี ต่างก็ให้ข้อสรุปไปในทางเดียวกันเลยค่ะว่า คนที่ได้คะแนนแคลเซียมเป็น0หรือ CAC เท่ากับ0เนี่ย โอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์รุนแรงทางหัวใจและหลอดเลือด อย่างเช่น กล้ามเนื้อหัวใจตาย หรือเส้นเลือดสมองตีบในช่วง 5-10 ปีข้างหน้าเนี่ย มันต่ำมากๆค่ะ
ต่ำขนาดไหนครับ
คือน้อยกว่า 1%เลยค่ะ
โห น้อยกว่า 1%
ใช่ค่ะ แม้ว่าในกลุ่มนั้นอาจจะมีบางคนที่มีsoft plaque ซ่อนอยู่บ้างก็ตาม แต่ภาพรวมคือถ้าคะแนนเป็นศูนย์ถือว่ามีความเสี่ยงต่ำมาก ๆ ในระยะกลางถึงระยะยาวเลยค่ะ
โอ้โห อันนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญมากเลยนะครับ แต่ก็ยังมีอีกคำถามยอดฮิตเลยที่คนมักจะกังวลคือ เรื่องปริมาณรังสีจากการทำ CT เนี่ย มันมากน้อยแค่ไหนครับ ปลอดภัยไหม
ค่ะ เรื่องรังสีก็เป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาเสมอนะคะ แต่สำหรับการตรวจ CAC เนี่ย ก็มีข้อมูลที่ช่วยให้เราสบายใจได้หลายอย่างค่ะ อย่างแรกเลยคือการตรวจนี้เป็นการทำ CT แบบไม่ฉีดสารทึบรังสี หรือ non contrast นะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีความเสี่ยงใด ๆ จากตัวสารทึบรังสีเลย
อือหือ
ส่วนปริมาณรังสีที่ได้รับจากการตรวจ CAC ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ย เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ0.5 ถึง 0.6 มิลลิซีเวิร์ตหรือ MSV เท่านั้นเองค่ะ
0.5 ถึง 0.6 MSV
ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะคะ ปกติเราใช้ชีวิตอยู่เฉยๆ เนี่ย1ปี เราจะได้รับรังสีจากธรรมชาติอยู่แล้วประมาณ 3 MSV
อ๋อ
ส่วนการตรวจแมมโมแกรมเพื่อคัดกรองมะเร็งเต้านม ที่เราทำกันเป็นปกติยอมรับกันทั่วไปเนี่ย จะได้รับรังสีประมาณ 0.7 MSV ต่อครั้ง
ใกล้เคียงกันเลย
ใช่ค่ะ จะเห็นว่าปริมาณรังสีจาก CAC เนี่ยมันอยู่ในระดับที่ต่ำมากจริง ๆ ใกล้เคียงหรืออาจจะน้อยกว่าแมมโมแกรมด้วยซ้ำไป ก็ถือว่ามีความปลอดภัยสูงค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนเลยสำหรับ CAC ในฐานะเครื่องมือประเมินความเสี่ยงสำหรับคนที่ยังไม่มีอาการ ทีนี้ถ้าเป็นกรณีของคนที่มีอาการแล้วล่ะครับ เช่น มีอาการเจ็บหน้าอก สงสัยว่าอาจจะมีปัญหาหลอดเลือดหัวใจตีบจริง ๆ ตรงนี้ใช่ไหมครับที่การตรวจ CT อีกแบบหนึ่งคือ CT angiogram หรือ CTA จะเข้ามามีบทบาทสำคัญ
ถูกต้องเลยค่ะ CTA หรือ CT angiogram เนี่ยคือการตรวจที่เหมาะมาก ๆสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการน่าสงสัย เช่น เจ็บแน่นหน้าอก หรืออาการอื่น ๆ ที่อาจจะบ่งชี้ว่ามีโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยี CTA ในปัจจุบันนี้เนี่ยโอ้โห ก้าวหน้าไปมากจริง ๆ ค่ะ
ก้าวหน้ายังไงบ้างครับ
ค่ะ อย่างแรกเลยคือเรื่องปริมาณรังสีที่ใช้ในการตรวจ CTA เนี่ยลดลงไปกว่า 50%เลยนะคะ ถ้าเทียบกับเครื่อง CT รุ่นเก่าๆ
ลดไปครึ่งหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นความเร็วในการเก็บภาพ หรือที่เรียกว่า temporal resolution เนี่ยก็ดีขึ้นมาก ๆ อย่างเครื่อง CT สมัยใหม่ที่เป็นแบบ dual source คือมีหัว X-ray 2หัวทำให้สแกนได้เร็วมาก ๆ สามารถจับภาพหัวใจที่กำลังเต้นอยู่เนี่ยให้คมชัดได้ แม้กระทั่งในคนที่ชีพจรค่อนข้างเร็ว เช่นประมาณ 70 ครั้งต่อนาที โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ยาเพื่อคุมชีพจรให้ช้าลงมาก ๆ เหมือนสมัยก่อน ทำให้การตรวจมันสะดวกขึ้น เร็วขึ้น
อ๋อ ไม่ต้องกินยาเยอะ
ใช่ค่ะ ส่วนความละเอียดของภาพหรือ spatial resolution อันนี้ก็ดีเยี่ยมอยู่แล้ว มาตรฐานทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณ 0.6 มิลลิเมตร ซึ่งละเอียดพอสมควรแล้วนะคะ แต่ว่าเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดอย่าง Photon Counting CT เนี่ย ยิ่งให้ความละเอียดสูงขึ้นไปอีก อาจจะถึงระดับ 0.2 มิลลิเมตรเลยทีเดียว
โอ้โห ละเอียดมาก
ค่ะ แล้วมันยังช่วยลดสัญญาณรบกวนหรือ artifact จากพวกหินปูนที่เกาะหนาๆ หรือจากขดลวดหรือ stent ที่เคยใส่ไว้ได้ดีขึ้นด้วยทำให้การประเมินว่าหลอดเลือดมันตีบไปกี่เปอร์เซ็นต์หรือ stenosis เนี่ยแม่นยำขึ้นไปอีกขั้นเลยค่ะ
ฟังดูแล้วเทคโนโลยีนี้ไปเร็วมากจริง ๆ นะครับ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ มีการนำ CTA ไปใช้ในสถานการณ์ไหนบ้าง มีคำแนะนำที่เป็นมาตรฐานออกมาหรือยังครับ
มีคำแนะนำที่ชัดเจนเลยค่ะ ถ้าเราอ้างอิงตามแนวทางปฏิบัติของสหรัฐอเมริกาฉบับล่าสุดปี 2021 นะคะ หรือ US Guideline 2021 สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บหน้าอกแบบคงที่หรือ stable chest pain แล้วประเมินแล้วว่ามีความเสี่ยงระดับปานกลางหรือ intermediate risk ที่จะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ แล้วก็ไม่เคยมีประวัติโรคนี้มาก่อน แนวทางปฏิบัติเนี่ยแนะนำให้ใช้ CTA เป็นการตรวจวินิจฉัยเบื้องต้นในระดับสูงสุดเลยค่ะ คือเป็น Class 1A recommendation ค่ะ
Class 1A เลยเหรอครับ สูงสุดเลย
ใช่ค่ะ เหตุผลสำคัญที่ CTA ได้รับการแนะนำระดับสูงสุดเนี่ย ก็เพราะว่านอกจากมันจะให้ข้อมูลเรื่องกายภาพ คือบอกได้ว่าหลอดเลือดตีบหรือไม่ตีบกี่เปอร์เซ็นต์ได้แม่นยำแล้วเนี่ย มันยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่สำคัญมาก ๆ ในการประเมินความเสี่ยงเฉพาะบุคคล หรือ risk stratification แล้วก็ยังช่วยในการวางแผนการรักษาหรือ guide management ได้ดีกว่าการตรวจสมรรถภาพหัวใจแบบเดิม ๆ หรือที่เรียกว่า functional test พวกการวิ่งสายพาน exercise stress test หรือ stress echocardiogram หรือ nuclear scan พวกนั้นนะคะ
มันให้ข้อมูลได้ดีกว่ายังไงครับ ถ้าเทียบกับ functional test
คืออย่างนี้ค่ะ functional test เนี่ยมันจะเน้นดูว่าการตีบนั้นๆ มันทำให้เกิดภาวะขาดเลือดเวลาออกแรงหรือเปล่า แต่ CTA เนี่ยมันสามารถตรวจพบโรคหลอดเลือดหัวใจได้ แม้ในระยะที่ยังไม่มีการตีบมากพอที่จะทำให้เกิดการขาดเลือดชัดเจน หรือที่เรียกว่า non-obstructive disease
อ๋อ ตีบไม่มากก็เห็น
ใช่ค่ะ เช่น กรณีที่มีคราบพลักกระจายอยู่ทั่วไป หรือมีพลักชนิดที่มันมีความเสี่ยงสูง เช่น พวกที่เป็นไขมันนุ่มๆ ที่เรียกว่า low attenuation plaque หรือ high risk plaque ซึ่งพวกนี้เนี่ย แม้จะยังไม่ได้ทำให้เลือดไหลผ่านได้น้อยลงจน functional test ผิดปกติ แต่ว่ามันบ่งชี้ว่าผู้ป่วยคนนั้นมีความเสี่ยงสูงนะ แล้วก็จำเป็นต้องได้รับการรักษาที่เข้มข้นขึ้น เช่นการให้ยาสตาติน หรือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างจริงจังเพื่อป้องกันปัญหาในอนาคตค่ะ
พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมครับ
ได้ค่ะ สมมติง่ายๆนะคะ มีผู้ชายอายุ 55 ปี มาด้วยอาการเจ็บหน้าอก ถ้าเราส่งไปทำ CTA เนี่ย ผลอาจจะออกมาได้หลายแบบเลย เช่น 1. หลอดเลือดปกติเลย 2. อาจจะมีโรคแบบ non-obstructive คือมี plaque เกาะอยู่บ้างแต่ยังไม่ตีบมาก หรือ 3. อาจจะไปเจอ high risk plaque เลยก็ได้
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าเราส่งผู้ป่วยคนเดียวกันเนี่ยไปทำ functional test มีความเป็นไปได้สูงเลยนะคะว่าทั้ง 3 กรณีนี้เนี่ยผลอาจจะออกมาว่าปกติเหมือนกันหมดเลย
อ้าว เหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะมันยังไม่มีการขาดเลือดที่ชัดเจนไงคะ ทีนี้ถ้าเราดูแค่ผล functional test เราอาจจะบอกคนไข้ว่าเออสบายใจได้นะปกติ แต่จริง ๆ แล้วแนวทางการดูแลรักษาในแต่ละกรณีเนี่ยมันควรจะต่างกัน คนที่หลอดเลือดปกติอาจจะไม่ต้องทำอะไรมาก แต่คนที่มี non obstructive disease หรือเจอ high risk plaque เนี่ยจำเป็นต้องได้รับการดูแลที่เข้มข้นกว่า เพื่อลดความเสี่ยงในอนาคต ซึ่ง CTA เนี่ยมันช่วยเราเห็นภาพตรงนี้ได้ชัดเจนกว่ามากเลยค่ะ
โอ้โห อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ แสดงว่า CTA ไม่ได้ให้แค่ภาพว่าตีบกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ยังบอกอะไรได้ลึกกว่านั้นเยอะเลย แล้วที่เคยได้ยินมาเกี่ยวกับเทคนิคขั้นสูง อย่างการวิเคราะห์ลักษณะคราบ plaque หรือ plaque analysis กับอะไรนะ CT FFR อันนี้มันคืออะไรครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ มันมีเทคนิคที่ให้ข้อมูลเชิงลึกมากขึ้นไปอีกนะคะ เรื่องแรกก็คือ plaque analysis หรือการวิเคราะห์ลักษณะและปริมาณคราบ plaque คือนอกจากการดูว่ามันตีบกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย เรายังสามารถใช้ซอฟต์แวร์มาวิเคราะห์ลักษณะของคราบ plaque ได้ด้วยว่าเป็นแบบไหน เช่นเป็นหินปูนแข็งๆ calcified หรือเป็นแบบเนื้อเยื่อหรือไขมันที่นุ่มกว่า non calcified หรือว่าเป็นชนิดที่มีความเสี่ยงสูงอย่างที่บอกไป เช่น มีลักษณะเป็นไขมันเหลวๆ อยู่ข้างใน ที่เรียกว่า low attenuation plaque ซึ่งเชื่อว่ามันมีโอกาสแตกแล้วทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันได้ง่ายกว่า นอกจากลักษณะแล้วเนี่ย ยังสามารถวัดปริมาณของคราบ plaque ทั้งหมดในหลอดเลือดได้ด้วย หรือที่เรียกว่า total plaque volume ค่ะ
วัดปริมาณได้ด้วย
ใช่ค่ะ ข้อมูลพวกนี้สำคัญมากนะคะ เพราะสมมติว่ามีคนสองคน หลอดเลือดตีบ 50%เท่ากันเลย แต่คนหนึ่งมีปริมาณคราบ plaque โดยรวมสูงกว่าอีกคนมากๆ คนที่มีปริมาณ plaque สูงกว่าเนี่ย ก็จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจในอนาคตสูงกว่าค่ะ ปัจจุบันก็มีเทคโนโลยี AI หรือปัญญาประดิษฐ์ เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลพวกนี้ทำให้ทำได้เร็วและแม่นยำขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับผม แล้วอีกตัวละครับ CTFFR
ค่ะ ส่วนอีกเทคนิคหนึ่งที่น่าตื่นเต้นมาก แล้วก็ถือเป็นก้าวสำคัญเลยก็คือ CTFFR หรือชื่อเต็มๆ คือ Fractional Flow Reserve Derived from CT คือโดยปกติแล้วเนี่ยค่า FFR เป็นค่าที่เราวัดได้จากการใส่สายสวนเข้าไปในหลอดเลือดหัวใจโดยตรงเลย เพื่อดูว่าการตีบและจุดนั้นๆเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อการไหลเวียนของเลือดอย่างมีนัยยะสำคัญทางสรีรวิทยาหรือเปล่า
อ๋อ ต้องสวนหัวใจเข้าไปวัด
ใช่ค่ะ แต่ด้วยเทคโนโลยี CTFFR เนี่ย เราสามารถใช้ข้อมูลภาพจาก CT angiogram ที่เราได้จากการสแกนตามปกติเนี่ยแหละค่ะ มาประมวลผลด้วยซอฟต์แวร์พิเศษ เพื่อคำนวณค่า FFR นี้ออกมาได้ โดยที่ไม่ต้องทำการสแกนเพิ่มเติม ไม่ต้องฉีดสีเพิ่ม และผู้ป่วยก็ไม่ต้องได้รับรังสีเพิ่มเลย
หู คำนวณจากภาพ CT ได้เลย
ใช่ค่ะ สิ่งที่ได้ก็คือการผสมผสานข้อมูลเชิงโครงสร้าง หรือ anatomy คือลักษณะทางกายภาพของการตีบที่เราเห็นจากภาพ CT เนี่ย เข้ากับข้อมูลเชิงการทำงานหรือ physiology ก็คือผลกระทบต่อการไหลเวียนเลือดทำให้เราบอกได้เลยว่าการตีบนั้นๆเนี่ยมันเป็นสาเหตุของการขาดเลือดจริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งก็จะช่วยให้เราระบุได้อย่างแม่นยำมากๆว่าหลอดเลือดเส้นไหนหรือตำแหน่งไหนที่มันจำเป็นจริง ๆ ที่จะต้องได้รับการรักษาด้วยการสวนหัวใจทำบอลลูนหรือใส่ขดลวด หรือ PCI มันช่วยลดการทำ PCI ในตำแหน่งที่ไม่จำเป็น หรือไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ลงได้เยอะเลยค่ะ อันนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์หรือ paradigm shift ที่สำคัญมาก ๆ ในการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจเลยนะคะ เพราะมันให้ข้อมูลครบเลย ทั้งกายวิภาค ทั้งสรีระวิทยาในการตรวจแค่ครั้งเดียว
ฟังดูแล้วเป็นเทคโนโลยีที่มีประโยชน์มาก ๆ เลยนะครับ แล้วตอนนี้เทคนิคขั้นสูงเหล่านี้อย่าง Plaque Analysis หรือ CTFFR เนี่ย มีใช้ในเมืองไทยหรือยังครับ สถานะปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ในส่วนของเครื่อง CT angiogram ที่มีคุณภาพสูง ๆ ที่สามารถให้ภาพคมชัด เห็นรายละเอียดหลอดเลือด ลักษณะ plaque ต่างๆ ได้ดีเนี่ย อย่างที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เองเราก็มีเครื่อง CT แบบ Dual Source ที่ให้ภาพคุณภาพสูงนะคะทำให้การประเมินลักษณะ plaque เบื้องต้นเนี่ยสามารถทำได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วค่ะ
ครับ
แต่สำหรับเทคโนโลยีขั้นสูงจริง ๆ อย่างการวิเคราะห์ Plaque Analysis โดยละเอียดด้วย AI แล้วก็การคำนวณ CT FFR เนี่ย ปัจจุบันได้รับการรับรองจาก FDA ของสหรัฐอเมริกา แล้วก็มีการใช้งานกันอย่างแพร่หลายในทางคลินิกที่นั่นแล้วนะคะ แต่สำหรับในประเทศไทยเราเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มีการนำเข้ามาใช้อย่างเป็นทางการค่ะ แต่ว่าก็มีแนวโน้มแล้วก็มีความคาดหวังว่าน่าจะมีการนำเทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามาในประเทศไทยในอีกไม่นานนี้ค่ะ อาจจะ 1-2 ปีข้างหน้า
อ๋อ อีกไม่นานนี้นะครับ
ค่ะ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ตอนที่เคยได้ไปศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็ได้ลองใช้เทคโนโลยีทั้ง Plaque Analysis และ CT-FFR ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย พบว่ามันมีประโยชน์มากจริง ๆ ค่ะ มันช่วยให้การตัดสินใจส่งต่อผู้ป่วยไปทำ PCI เนี่ยมีความแม่นยำมากขึ้นเยอะเลย ลดการส่งไปทำในรายที่ไม่จำเป็นจริง ๆ แล้วก็เห็นได้ชัดเลยว่าแพทย์ผู้ส่งต่อเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนแผนการรักษาตามผลการวิเคราะห์ที่เราให้ไปด้วย ก็เชื่อมั่นมาก ๆ ค่ะว่าถ้าเทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามาในประเทศไทยเมื่อไหร่ จะช่วยยกระดับคุณภาพการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจในบ้านเรา ให้ดียิ่งขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกมาก ๆ เลยครับ สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับว่า Cardiac CT เนี่ยมีเครื่องมือสำคัญ 2 อย่างเลย คือ CAC ซึ่งเป็นเครื่องมือประเมินความเสี่ยงที่แม่นยำมากสำหรับคนที่ยังไม่มีอาการ โดยเฉพาะความสำคัญของผลที่เป็นศูนย์หรือ power of zero แล้วก็มีความเสี่ยงจากการตรวจที่ต่ำด้วย กับอีกอย่างคือ CTA ที่ใช้สำหรับการวินิจฉัยและประเมินเชิงลึก ในคนที่มีอาการซึ่งให้ข้อมูลได้ละเอียดมาก ๆ ทั้งทางกายภาพแล้วก็ยังมีศักยภาพที่จะให้ข้อมูลเชิงสรีรวิทยา ด้วยเทคนิคอย่าง CTFFR ในอนาคตอันใกล้นี้ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญมาก ๆ เลยก็คือ การเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น CAC หรือ CTA เนี่ย ให้มันตรงกับคำถามทางคลินิกที่เราต้องการคำตอบ แล้วก็ให้มันสอดคล้องกับลักษณะของผู้ป่วยแต่ละรายด้วย อันนี้คือแนวทางสำคัญเลยค่ะ ที่จะนำเราไปสู่การดูแลสุขภาพหัวใจแบบเฉพาะบุคคลที่แม่นยำยิ่งขึ้น หรือที่เรียกว่า precision cardiovascular medicine ที่เรากำลังมุ่งไปสู่กันค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ และก่อนจะจากกันวันนี้ ผมก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับทุกท่านนะครับ ในเมื่อเรามีเครื่องมืออย่าง Cardiac CT ที่ช่วยให้เรามองเห็นความเสี่ยง และก็ตัวโรคได้ละเอียดถึงระดับนี้ แม้กระทั่งก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์รุนแรงอย่างกล้ามเนื้อหัวใจตายเนี่ย การนำเครื่องมือเหล่านี้มาใช้อย่างเหมาะสม และก็แพร่หลายมากขึ้นในอนาคต มันจะสามารถเปลี่ยนแนวทางการดูแลสุขภาพหัวใจของเราไปได้อย่างไรบ้างครับ มันอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนกระบวนทัศน์จากการที่เราเน้นรอให้ป่วยแล้วค่อยรักษา ไปสู่การป้องกันเชิงรุกที่มันตรงจุด แล้วก็ทำได้ตั้งแต่เนิ่นๆอย่างแท้จริงเลยหรือไม่ ลองนำไปขบคิดกันดูนะครับ